มก็เอาแต่คอยจีจี
Sound strategy.
There's a fine line between bravery
哎，队友呢？队友嘞？
and stupidity.
队友呢？队友呢？队友呢？
เอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวนะ ห้องไม่ใส่ตั๋วแสดงว่าถ้ามันตัดนี่เรากลับเข้าไปดูไม่ได้นะเนี่ย เหลือเชื่อว่ะ So damn right มาแบบ TI หมดแล้ว โสไฟปาดมาจังหวะนี้แล้วก็ถอนเอาแล้วใส่เข้าไปต่อสเปียร์ยัดลงอีกทีตีเข้าไปที่แร็กชื่อโบโต้ตายครับน้องม่อน ทางด้านของทีมอมองอัสได้ไปก่อนครับ first blood 1-0 เอาตามบีบต่ออาเบดครับผมจัดการได้ผม Jabz ก็ยังไม่ล่าถอยและทิ้งความพยายามครับ อาเบดครับจัดการด้วยทางด้านโอของฝั่งนี่ฮะ
มีคุยกับไม้สองด้วย
คริปสวอมครับผม แล้วตอนนี้มาต่อที่ด้านมาเรชิงโบโตเรชิงโบโตนี่น่าจะหนีลำบากผมทอสดิดกำลังมาภาพตอนนี้ก็จะเป็นเบดฟูรี่ปัดเข้าไปตามหลัง แล้วก็ตียับกันต่อเขาอัพบูล็อกมาแค่หนึ่งแต่ไม่ได้ใช้ทางด้านหน้าในการบล็อก damage เลยฮะแล้วก็เป็นเรื่อง Jabz ผมจัดการปิด kill กันไป น่าเสียดายผมน่าจะเป็นทรีสเวทที่ต้อง last shot ครับ แต่มันจังหวะชุลมุนครับผมต้องเอา kill ไว้ก่อนนั่นเองครับรวดเร็วแค่ไหนเหมือนเขาจะออกเป็น Drum of Endurance ด้วยฮะเชลเบตครับ ภาพของนั่น Jabz อ้อมหลังมาต่ออีกทีสกิเวอร์กระชากขอไปแล้วทอดกลับมายับต่ออิงสเวลระเบิดได้หรือเปล่า สวนกับเรื่อง RP เหมือนกัน แต่ Jabz ก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อย เสีย RP ไปแล้วครับผม ทางด้านทีมอมองอาซีไปแค่ Jabz เท่านั้น ซึ่งถือว่าต้องใช้ไปก่อนนะครับ RP เพื่อ save ตัวเองครับแล้วก็ได้ kill ตัดสินใจได้เป็นอย่างดีครับ XCDN ครับแต่ก็ลากครับมี warp in ซ้อนมาถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียว โอ้ ผิดพลาดในการคำนวณ damage นิดหนึ่งครับทีสเวตก็ยัง hold position ได้ดีอยู่แล้วตอนนี้ดูด้านตรงกลางครับ ไงต่อฮะนั่นมาตินโดนบดเข้าไปด้วยนั่นโอเอ็กโซลิซึมครับฝั่ง Jabz ครับผมฮอตอเวอเรนบินกดเข้ามาต่ออีกที double kill นั่นอาเบดฮะทำได้สวยครับสมแล้วที่เป็น EG อาเบดครับ เงาของเดดโพเวตที่เก่งที่สุดใน Southeast Asia นะครับผมที่มีฝั่งด้านโอของ นี่ครับโอมิสแลนตามเข้าไปแต่อีกร้านได้หนีออกไปได้หมดแล้วก็ซันเรย์ครับ จังหวะดีครับบาโรเตรี่หรือเปล่าทีสเวตยังไม่ย่อท้อและเบดฟูรี่ปั่นตามหลังไปจังหวะนี้ทำได้หรือไม่ แล้วก็จัดการไปเรียบร้อยครับเซนฟินิกตาย โอ้ นาโดของมาตินครับตามติดมาต่อ เวฟไปแล้วถอนเอาแลนดีลิสมาโอ้พารอน โดนน้อง Jabz อีกแล้วครับผมรัวๆไปจังหวะนี้ สกอร์เป็น7-1ครับ 9 นาทีผ่านไปนะฮะแล้วก็สเปซช่วยทางด้านของสเปซแล้วตอนนี้อารีนาบัตรเปิดไปแล้วสเปียร์ยัดลงต่อครับที่นั่นของ Jabz ครับว่าไงครับอ๋อตอนนี้ Jabz ตายหมดเจอคริติคอลไป200ครับเรียบร้อยเลยทีเดียวฮะมีนั่นแม็กนาเข้ามา shockwave ช่วยนิดหน่อยครับตีขึ้นมาสกอร์ของนั่น XCDN ครับปลดล็อกคิวมาเรื่อยๆครับแล้วก็ฟาร์มเงินมาต่อ แยกล่างเอานำร่องไปเวฟผมก่อนลงต่อร่างปอมไม่หายไล่ผลยังมีทีครับผมถึงด้านของคู่คู่ซันเดอร์ไว้ก่อนทีโอ๊คก่อนหนึ่งจับล็อกไว้ต้นไม้แห่งโลกจับล็อกไว้อีกทีน้องม่อนตายไปเจอด้านของแม็กนัสจัดหนักไปต่อทางด้านของอาเบดครับพยายามที่จะสู้หรือเปล่าอาพีจับรวบเข้ามาเอ็กโซยังอยู่คู่คู่เจอก็รีบุมปัดไปทีสเวตเบดฟูรี่ย้ำต่อใส่ด้านของมาตินอวาแลนถอนเปิดเข้าแจ๊บเข้ามาสวนยังอีกทีใส่ด้านไรเชเวนโตตายไปแล้วถึงด้านอาเบดครับไล่ซูมและดูดจุบๆย้ำต่อทีสเวตก็จัดการด้านอาร์ไปเรียบร้อยเชียนมอนิเตอร์ตายด้านล่างฮะ
队友嘞？队友
เป็นจังหวะที่ทางหน้าตัวของ Accident ครับทำไม่ก็เดียวและดูดสู่มาคลิปซอมเวฟย้ำต่อ triple kill ด้านอาเบดและทีมไวฮะ ทำได้ดีมากครับทางด้านทีมอมองอัสในจังหวะนี้ครับผมพยายามดึงลาก position ครับให้ทางฝั่งทีม XCDN เนี้ยเข้ามาครับผมในพื้นที่ป่าครับแล้วก็กระจายออกอีกหนึ่งทีครับด้วยของว่าทางด้านตัวของเลเวลเดดโปรเมันเยอะมากครับผมเขาทางด้านตัวของน้องมอนครับแพ็คอยู่กับแจ๊บสโมกเดินเกมกันต่อครับ และเขาก็ออกมาเห็นทางด้านตัวของฝั่งรีเจเนเรชั่นอยู่กับมาตินครับพยายามจะซ่อม tower ตรงกลางผม tower ที่รักและนี่ทอนโอเวอร์แลนด์บดเข้าไปใส่ต่อดูเอลมา damage บวกมาครับ20 damage แล้วฮะเป้าหมาย800 damage ของคู่คู่อยู่ไม่ไกลโอมิสแลนหรือเปล่าครับโอมิสแลนไหมโอมิสแลนไหมโอมิสแลนเต็มข้อผมไม่สแปนไปหาเดนเทียนมอนิเตอร์เลยโอ้ทางด้านตัวของมานี่สวยจะจัดเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่จบครับผมอาพีจับรวบเข้ามาจังหวะนี้ครับเอาแรนทอนเปิดเข้าไปเยอะต่อที่อาตายไปที่ร้อยทางด้านนี้ครับเปิดมาครับไข่ฟินิกซ์ครับผมและอาเบดโดนไปหนักบัฟให้อาเบดแล้วอาเบดทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายไปครับเจอเทเลเบดยิงครับกับทางด้านตัวของฝั่งแม็กนานก็ฆ่าไปฮะ จังหวะนี้ครับต้องทวงคืนให้เยอะที่สุดแล้วครับทางฝั่งตัวของแม็กนัทยังไงต่อดีดึงเข้ามาคู่คู่ตาย double kill ของนั่นมิดไนท์เอ็กซ์เพรสครับผมทำได้ดีครับถึงด้านแม็กนัสทางด้านตัวของ 1-2 step เลยนะ เรดเดย์ครับโคโค่เรดเดย์แน่นอนเจอกระชากเข้า ตามด้านหลังต่อแจ๊บจะยามจะดีดถึงด้านศัตรูเข้าครับแต่ได้ครีมมันเองโฉบเข้ามาครับแล้วก็ไม่ทิวแฮมเมอร์ลงไปไม่โดนน้องม่อนครับผมเอาวงโปรดึงจับล็อกไว้ที่ด้านแจ๊บยังไงต่อดีครับโอ้แจ๊บตายไปแล้วและนี่ก็เปิดมาย้ำต่อสเปียร์เข้าไปใส่ด้วยน้องม่อนครับรอเพื่อนเข้ามาใส่บ้านสับ double attack ไปต่อ double kill เอิร์นมินไนเอ็กซ์เพรส แล้วเนตพาลอสครับผมเทเลเบตก็มาแบบไม่หยุดเลยฮะมาแบบไม่หยุดมาพร้อมมาแล้วก็นี่ครับ tower ที่2ด้านล่างแน่นอนครับเป็นของ XCDN เขานะจะ Eye of Skadi ต่อเลยครับเสริม stat มาเรื่อยๆครับเอาแล้วตอนนี้ครับผมถึงหน้าโดของโคโค่ดูเอลไปครับใส่ต่อเนี่ยครับใส่โคนขึ้นยัดไว้เดดพอเพชแล้วก็คลิปซัวเวฟไปครับทางฝั่งตัวของแรงจิ้งไวเตอร์แตกพ่ายไปฮะ ตัดมาสไปได้แล้วเอาแจ๊บโดนกระชากและ double attack ตีย้ำต่อสกีเวอร์อาร์พีจับรวบผมแล้วก็ตีย้ำอีกหนึ่งทีสับหน้าพังไปครับผมก้อนหินแตกสลายเหมือนกัน mega kill ของมิกไนท์เอ็กซ์เพรสฮะ กลางวันในกลางวันอีกทีหนึ่งแล้วก็ high ground ใน high ground โอ้มินไนโฉบเข้ามาจัดการทางด้านคูคู่หรือเปล่าคูคู่บัฟพยายามจะถอยด้านข้างนี้ครับผมทีสเวตจัดการแรงชิ่งโปเตโต้ไปก่อนนะทางฝั่งนี้โอมิสแลนก็ยังคงอยู่และอาเบดครับจัดการเข้าอาร์ไปส่วน Jabz โดนเข้าบอลจากด้านพารอสนั่นเองครับพารอสก็ถอยครับผมใช้เมตามอร์โฟซิสไปแล้วครับทางด้านทีมอมองอาจจะโฮหรือว่าจะลุยต่อ ให้ทางด้านโดของทีมเอ็กซิเดนนี่รอ set combo และอาเบดครับผมเจอไซโคเซตอัพรอ spear เปิดบีเคบีสวนมาโอ้อาพีครับผมยังไว้ก่อนแล้วอาพีจับรวบมาเต็มดับทางด้านหนูอาเบดตายผมโอมิสแลนฟันครับผมกระจุยกระจายดูเอลอัดย้ำต่อแล้วตายเองเราแจก damage ให้เฉยเลยครับจังหวะนี้ยังไงก่อนครับทางด้านเทเลเบดก็ตายเหมือนกันแล้วก็เบดฟูรี่ครับผมพยายามจะหนีพ้นหลีกหนีไม่พ้นทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นคนเดิมหรือเปล่าทำไงดีครับกระชากย้ำต่ออีกครั้งครับทางด้านโลโกเจนอครับทำการจะปีเข้ามาแล้วคูคู่อัดหนักที่รัชชิเมโตไปน้องมอนก็จัดการนั้นอาร์ไปได้ผมอย่างดีที่ล้มเทเลเบดได้ผมสังเวยถึงด้านอาเบดไป เนี่ยคูคู่ซื้อเกิดมาย้ำต่อครับดูครับชีวิตของฟินิกซ์มันช่างร้าวรานเหลือเกินครับโดนทอดอวรันเข้าไปแล้วก็เซเลนย้ำต่อเขาน่าจะหนีไม่พ้นแล้วก็ตายไปแน่นอน double kill ด้านน้องมอนครับ เยี่ยมเลยครับแล้วก็ Swift Slash ไปเบดฟูรี่ถอยมาครับโป๊กผ่านไปนิดนึงครับผม แล้วเทเลเบดจะเอาแล้วครับผมไซโคเซตเอาไปแล้วก็ลอด spear ไป spear โอ้แยกล่างหลบ spear ผมทางด้านดีสเวครับพริ้วไปแต่ยิงกดอยู่ครับผมยิงกดอยู่ Swift Slash หลบได้อีกหนึ่ง step แล้วก็ด้านแรงชิงโบริโต้แตกพ่ายผมซันเดอร์ไปหนึ่งศพคู่ดูเอลมาแจกระเบิดให้ด้านพารอนครับผมตายไปเป็นเหมือนกันครับเรียบร้อยไปแล้วฟินิกซ์ซันระเบิดมาผมโดนที่อาเบดแต่อาเบดมีเอ็กโซซิซึมอยู่นะ เป็นจังหวะที่ดีครับของด้านทีสเวครับ item มาพร้อมครับทุก timing กันเลยทีเดียวฮะเขามีแล้วก็ Swift Slash กับเคลียร์ล่างอิลูชันทิ้งไปเลยครับเพราะว่า cooldown แค่เพียง 15 วินาทีเท่านั้นนะฮะ Swift Slash นี่จำนวน 0.8 วินาทีครับขึ้นอยู่กับ Attack Speed ครับทางด้านตัวของจักรนอตเขาก็มีมาเป็นด้านบัตเตอร์ไฟแล้วครับซึ่ง Attack Speed ตอนนี้เนี่ย 0.26 เลยครับ การ buff มาจากท่าน LC ครับผมแต่ถ้า Attack Speed เดิมๆเนี่ย 0.40 ครับ สับรัวสับยับสับเต็มสับไวทันใจวัยรุ่น critical critical และ critical โอมิสแลนไก่ไปต่อสเปนไม่โดนเทเลเบตกลับเข้ามาโรชานเก็บเลือดเอจินไปกับทีซาเวนโซบายจับขึงเอาไว้แล้วดูท่อคู่กันย้ำต่ออาพรีจับรวบเข้ามาต่อไคฟินิกจะระเบิดเวลา เรียบร้อยเสียเดนเอจินไปหมดแต่ไซโคนหลบไปได้หมดแต่ด้านตัวของอาเบดตายหมดอาเบดไม่มีบายครับตอนนี้ทีซาเวนขึ้นมา Swift Slash ย้ำต่อเพลงดาบล่องนภาใส่ย้ำอีกทีครับผมพารอนจะอยู่ไหมพารอนจะอยู่หรือจะไปพารอนดูเลือดสู้อยู่ดูดไม่ไหวแล้วดูดไม่ไหวแล้วแล้วเบดฟูรี่ใส่เข้าต่อแล้วก็เพลงดาบล่องนภาย้ำอีกทีผมเรียบร้อยผมพารอนตายเจอน้องมอนข้าไป spear ไม่โดนทีสเวนสับย้ำต่อใส่คนไว้เพลงดาบ Swift Slash ใส่เต็มที่ด้านตัวของฝั่งแรงชิเวต่อตายไปผม double kill ของด้านทีซาเวน และมี Healing Ward heal ให้อยู่ครับผมทำให้เลือดฟื้นมาแบบเต็มสูบกระชากไปสกิลเวอร์ Omni Slash หรือเปล่า Sweep Slash ใส่เข้าไปครับผมและก็ดูเอลมาใส่เต็มจังหวะนี้เอาโกลดิจับล็อกไว้ไข่ระเบิดย้ำมาต่อครับผมตายแตกพ่ายผมเทนเนอร์ LC ครับแต่ว่าเทเลเบตครับซันเดอร์ได้ทัน แต่นี่ครับก็ดูดเลือดย้ำไปก่อนครับอาเบดอาเบดโยกมาจากเมโทรแฮมเมอร์ผม Omni Slash ใส่เข้าเต็ม Omni Slash มาสับเพลงดับลงมาสับย้ำต่อด้วย Sweep Slash ครับผมมันมี Sweep Slash Omni Slash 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 อีกหนึ่งทีครับก็ไลดับเบิลคิวนาทีซาเวทครับผมจะเอาเยอะด้านบนหรือเปล่าเอาแรดสะดุดไว้ครับผมแล้วก็มีอีกเสือเครื่องไว้ย้ำต่อครับใส่หนักไปที่ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับ มาโดนทอดไปแล้วก็ดีครับเข้าจัดหนักจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับผมนั่นคือ Sweep Slash นั่นเองฮะ ว้าว ไงดีครับสเปียร์ย้ำต่อแล้วเปิดเข้าไปครับผมสับย้ำต่ออีกหนึ่งทีครับผมถึงด้านตัวของมาจะรอดหรือเปล่าผมโดนดูเอลไปและ damage ครับผมบวกเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น60 damage แล้วฮะถึงด้าน LC แล้วก็มาอีกทีครับผมยิงเข้าไปต่อครับยิงทุรเบศและโซบายจับคืนกันไว้ทางด้านนี้ เข้าไป sweep sweep หรือเปล่า Sweep Slash เบาๆอู้ไหลไปโดนทางด้านบาโรตายเฉยเลยครับผม Oh my god what happened แล้วก็โอ้ก็ดึงจับล็อกไว้ผมพยายามจะหนีตีพ้นหรือเปล่าเจอชุดใหญ่จัดเต็มไปผมยังอยู่ยังไหวครับผมเขาบอกว่าแล้วยังไหวแล้วทางด้านอาเบดเนียนตีบ้านผมเอา mega creep ผมทำประกันไว้ก่อนจะกระโดดซื้อเกิดมาจังหวะนี้ครับผมเปิดไปครับผมถึงด้านของฟินิกซัน ฟินิกซัน ฟินิกซันไปแล้วผมปิดไนท์ผมก็ double kill ผมจัดการด้านตัวของน้องบอดไปฮะ แวว แล้วก็ดูกันต่อฮะด้านตัวของเชคกรอดว่าไงครับสกีวอลกันไปแล้วก็ Sweep Slash ย้ำสีเขียวใส่เรื่องมิดไนท์เอ็กซ์เพรสมิดไนท์เอ็กซ์เพรสตายครับ แววแล้วก็คอ GG ครับผม อุ้ย โดต้าทีวีไม่เด้งแล้วเหรอ ว้าว ว้าว fix is ว้าวจัดการแก้ไข patch นี้ Thank God thanks thanks Among Us ชนะไปในเกมแรกโดนดีดออกจากเกมเลเวนนะ 36-20ครับผม No more replay Master Trucker นี่ครับผม เยี่ยมเลยครับผม เยี่ยมนะ เสียกนอดครับผมก็กดไป 14 kill ในเกมนี้ตายแค่ตัวเดียวนะครับผมจังหวะสุดท้ายจริงๆครับ คือเจ้ากนอดทั้งเกมไม่ตายครับผมมันตายแค่ตัวเดียวเมื่อกี้ครับผมแต่ก็ซื้อเกิดมาคือเกมมันจบแล้ว
สไลแชร์สแลชสแล ช
เพราะว่าเป็น mega creep ของทางด้านAmong Us ที่ได้ไปครับผม